หัวใจของคนคนนั้นที่ได้รับผลกระทบเขายังคงมั่นหรือว่ายิ่งใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นอันนี้จะเป็นจุดสำคัญที่บอกว่าคนคนนั้นน่ะมีชีวิตที่ดีนะครับ ในอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์ก็ได้ทรงดำรัสบอกกับเราให้เราเนี่ยไม่สิ้นหวังนะในซูเราะห์ที่เก้าสิบสี่อายะห์ที่หกเนี่ยพระองค์ดำรัสว่าแท้จริงกับความยากลำบากนั้นมีความง่ายได้ทุกภาพข่าวจากทั่วโลกน้ำไหลเชี่ยวดินโคลนที่ถล่มลงมาบ้านที่อาจจะผ่านการบรรยากาศของสถานการณ์เพลิงไหม้ผู้คนที่สั่นกลัวท่ามกลางแผ่นดินไหวสิ่งเหล่านี้เตือนเราว่าชีวิตไม่มั่นคงไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งจีรังไม่มีความปลอดภัยที่แท้จริงเป็นการเตือนเราว่าชีวิตเนี่ยไม่มั่นคงดุนยาไม่ใช่บ้านที่แท้จริงและเราทุกคนก็สามารถที่จะเป็นคนที่ไปถึงจุดที่อัลลอฮ์ได้กำหนดอายันมาถึงได้ตลอดเวลาแต่ในท่ามกลางมรสุมเหล่านี้ก็ยังมีแสงหนึ่งที่ส่องนำเราก็คือความศรัทธาในอัลลอฮ์แล้วก็ความเมตตาของพระองค์อย่างที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองดังนั้นเนี่ยขอให้พี่น้องและผมนะครับได้เตรียมหัวใจเตรียมความพร้อมในการกลับคืนสู่อัลลอฮ์นะครับด้วยความพยายามในการตั้งมั่นในการเป็นคนดีในแต่ละวันคืออย่าประมาทกับอายุและความมั่นคงมันอาจจะเปลี่ยนได้ชั่วพริบตานะคุณผู้ชมแล้วก็อย่าหวั่นเกรงภัยใดหากเรามีอัลลอฮ์อยู่ในหัวใจเนี่ยเหมือนที่อัลลอฮ์ดำรัสอยู่ในอัลกุรอานอยู่ในซูเราะห์ที่สิบหกอายะห์ที่เก้าสิบเจ็ดครับว่าใครก็ตามที่ศรัทธาและทำความดีแท้จริงพระองค์ทรงประทานชีวิตที่ดีให้แก่เขาดังนั้นบางทีเนี่ยเวลาที่มีบาลอมาลงหรือเวลาที่มีคำเตือนจากอัลลอฮ์มาลงเป็นสัญญาณให้เราได้รู้เนี่ยอัลลอฮ์ทรงประทานมาในวงกว้างเราอาจจะเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ที่ได้รับผลกระทบไปด้วยแต่กับการที่อัลลอฮ์ทรงดำรัสกับเราว่าหากว่าเราเนี่ยเป็นผู้ศรัทธาที่มุ่งเน้นหรือว่ามุ่งมั่นในการทำความดีเนี่ยอัลลอฮ์จะประทานชีวิตที่ดีให้เนี่ยหมายถึงชีวิตที่ดีท่ามกลางสถานการณ์นั้นชีวิตที่ดีอาจจะหมายถึงเราไม่เจ็บป่วยชีวิตที่ดีอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราเองได้รับผลกระทบแต่เรามีทางแก้ชีวิตที่ดีอาจจะหมายถึงสิ่งใดก็ได้แต่ที่สำคัญคือหัวใจของคนคนนั้นที่ได้รับผลกระทบเขายังคงมั่นหรือว่ายิ่งใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นอันนี้จะเป็นจุดสำคัญที่บอกว่าคนคนนั้นน่ะมีชีวิตที่ดีนะครับ